สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อ่ะ มาดูทีมงานวางแผนยังไง จะลุยต่อหรือจะยังไงมาฟังครับ
เพราะว่าผมต้องขุดตรงนี้ลึกมากเลยนะครับ
หมุนได้
ได้หมุนได้ครับ
งั้นเราก็ลองดูวิธีนี้เนาะโอเคไหมคะเพราะว่า
แต่ผมขอไม้อีกได้ไหม
ได้ไปตัดแล้วพี่ก็กำลังจะไปที่ลำดวนด้วย ตัดไม้พอเราอะไรนะเราตัด
ก็เอามาก่อนสัก30 ต้น
ค่ะ
ตามมาข้าวให้กองนี้ไหม
ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องกับข้าวเดี๋ยวหาคนสั่งข้าว
ไม่ครับผมมาเอาข้าวมา
เดี๋ยวหาข้าวหากลับให้รู้กลับมา ก็นั้นงั้นลองอันนี้นะคะ ลองดูว่าคือลองทำให้มันหมุนได้ โดยการขุดใช่ไหมคะขุดหนึ่งสูบน้ำออกสองขุดเนาะสามเอาไม้ได้
មានម្យ៉ាងគឺច្របថេកមួយវាលីងអានេះគឺជីឲ្យបានទ្របឈើបានទេបានវាលីងខ្លួនបានទៅយ៉ាងណាយើងទាញណាទាញបានវានៅថាលីងនៅចេះ
ទីមួយចេះទៅលីកទៀតទេនេះក៏ได้វិជាផង
เนาะเอาแบบนั้นเนาะ
បាទអានេះទៅជួយស្កត់ថេកឲ្យជាមួយធ្លាក់ទៅនៅឲ្យវារត់វា
ไปแล้วขุดตัวได้หมุนตัวได้ก็ได้ ต้องขุดลึกหรอกแค่หมุนตัวได้
ให้หมุนตัวได้แล้วก็ให้เขา
แค่หมุนตัวได้พอ
ទ្របលើទ្របឡឡไปប្រហែលវាអាយុចាណាជួយទ្របលើ
มันตกเอง
โน่นไทยอุดมโดงนี่เรา
ไม่อันเติมให้จ้ะ
ไหนพ่อไป
โคดินหก โคดินหก เจอบ่อยครับช่วงนี้ เจอที่ไหนแตกที่นั่น เอา ยางแตก ยังในไม่มี ประมาณ100 เส้นวะ เอายางในยัดข้างล่างเลยใช่ไหม
แต่มันก็จะมีไม้ไหมล่ะ
ตอนนี้ คันนี้ก็ นั่งแท่นไว้เลยครับขึ้นไม้มะพร้าวไว้รอแล้ว
คนช่วยหาไม้ให้รถดีกรีนิดหน่อย รถดีกรีเจริญเลยอยากให้รถไฟมา มันเหลือกี่กิโลนะ มันเหลือสองหรอ เราไปใส่ที่เลิกกิโลหนึ่ง ไอ้ดาปั๊มตะบาน
ติดตามชมตอนต่อไปครับผม
ตอนไหน
มักช่องไหนเบิ้งช่องนั้น
<laughs> ติดตามตอนไหน ตอนต่อไป <laughs> ตีเล็กสายมันครับ
เต็มเลย
วันนั้นไปถ่ายเต็มมือ
มา
คือเราย้ายไปอยู่ถังขยะ มันจะ safety ไงเดี๋ยวเราลบมิเตอร์นะ นี่ไม่ต้องลบ ที่เราลบปุ๊บมันย้ายไปอยู่ถังขยะ ผมก็ลบไปที่ถังขยะจนหมดแล้วไม่ได้ลบต่ออีก
นะเชียบ
นี่ทีมงาน 40 ดีกรีครับ
ทีมงาน
สภาพครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนอึ๊บ โอ้โห นี่ครับ เละตุ้มเป๊ะ ส่วนคันนี้ยังไม่มีวี่แววที่จะขยับได้เลยครับ เห็นทีมงานว่าจะขุดดินออกหรือเปล่า เพื่อที่จะทำให้มันสวิงได้
ทำไมต้องเอารถเล็กมันมาด้วย
ยังไงครับ
ไม่ก็แค่นั้นนะ นี่รถไถอยู่ข้างหลังไม่โคเลย
เอาอีสานใต้น้ำเต มือเอาฟัง โอ้โห พี่จ๋ามาป่ะ บอกแม่งดุกนี่ไง เฮ้ยอ้วน พี่จ๋ามาว่ะ ตัวแม่ดกตะลงนี่ไง
แม็กไปแม็กอะไรไป สมมติเอาน้ำมันให้พี่หน่อย
เอา
นู่นรถไทยนู่นใจเย็น
ก่อน ไปเอาน้ำมัน
นั่นไหนมีคนอยู่ตัว
เอาน้ำมันใส่มานี่หน่อย
นั่นไหนมีคนอยู่
ตั้งไทยวะ
เย้ จอยมีลูกเธอจะนับนะ
เฮ้ยเมนมาเถอะ
สาวจ๋ากับสาวนุ่นมาอีกแล้ว สองนุ่นเลยทีนี้
เฮ้ย
เย้เย้หมดตัว
เอ้ย
เอาไง เสี่ยแม็ก
ฮ่า ราเดียข้างเดียว
โอ้ พี่เต้าอยู่เฮ้ย
ปั๊มน้ำมันพี่ก็จะได้เติมเอง
ได้กี่ตันเมื่อกี้
นี่ 2 ตัน
บ่ ตกลงคันนี้ยังไงนี่
ก็เมื่อคืนไม่ได้เติม ดึง 2-3 ชั่วโมงจะหมดแล้ว
สาหัสเลย
ยังไม่รู้เลย ยากเนาะ
เขาไม่กล้าจ้างรถวินเนาะ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
จ้างรถวินมาจบเลยนะ หรือรถไม่ว่างหรือเปล่า
รถวินก็ต้องตัดต้นไม้เหมือนเดิมครับ ต้นไม้เยอะเหมือนเดิม
บ่ นี่เราได้พ่อแม่โคมมายืนนี่สองคันแล้วไง
เนี่ย ถ้าเขาให้ขุดเนาะ มันยิ่งจะลึกอีก รถมันยิ่ง
เขาไม่ให้ขุดบ่
ให้ขุดนี่แหละ ถ้าขุดไปรถมันดูแนวนี้เนาะ ยิ่งขุดไปรถมันก็ยิ่งแต่
ใช่ไหม
นี่ดูไป โอ้ ผมไม่รู้ครับ มันเป็นยังไง
นี่ประสบการณ์เยอะใช่ไหมครับ นี่ครับ อ่ะ คลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ